ในเทอมปลายที่เปิดมาแล้วเนี่ยนะครับ นิสิตก็จะเจอกับรูปแบบการเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่งถือว่าไม่ใหม่แล้วล่ะ แต่ว่ามันคงเป็นออนไลน์ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไป ก็ยินดีต้อนรับนิสิตเข้าสู่เทอมปลายของภาคการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบ normal normal ในวิกฤตโควิดนี้ครับ ในส่วนของการ ช่วยเหลือในการเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่ง ซึ่งมีความจำเป็นในเทอม เทอมนี้เนี่ยนะครับ มหาวิทยาลัยก็มี มีความช่วยเหลืออยู่ สองสาม อย่าง อย่างแรกคือเรื่องซิมการ์ด ซึ่งได้เคยดำเนินการมาแล้วนะครับ เราก็ให้ซิมการ์ดสำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ เอ่อ ผู้ที่เคยได้รับอยู่เราจะต่อให้เลย ซึ่งต่อให้ไปแล้วนะครับ จนกระทั่งถึงสิ้นเดือน พฤษภานะครับ ก็คือหมดเทอมปลายนี้ สำหรับผู้ที่มีความเดือดร้อนใหม่ลำบากในเรื่องของการเรียนออนไลน์ ก็สามารถจะร้องขอเข้ามาผ่านฝ่ายกิจการนิสิตของคณะได้นะครับ ในส่วนของ Wi-Fi ของหอพัก มหาวิทยาลัยรับรู้รับทราบแล้วครับ แล้วก็พยายามจะปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ ในกรณีนี้เราดำเนินการไปแล้วก็คือในเดือนมกราคมทั้งหมดเนี่ยเราจะยกเว้นค่าธรรมเนียมหอพัก คือไม่เก็บค่าธรรมเนียมหอพักเลย ไม่ว่านิสิตจะอยู่ที่หอพักหรือจะไม่อยู่ที่หอพักนะครับคืออยากจะขอความร่วมมือนะครับจากนิสิตว่าถ้าเป็นไปได้อยู่ที่บ้านแล้วเรียนออนไลน์ ถ้าอยู่ไม่ได้นะครับ หรือว่ามีความเดือดร้อนจำเป็นก็มาคุยกันนะครับ มาอยู่ในหอพักได้ครับ คือพยายามจะให้มีความหนาแน่นของนิสิตน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ยังคำนึงถึงความสะดวกประสิทธิภาพในการเรียนออนไลน์ของนิสิตอยู่นะครับ อย่างที่สองก็คือมาตรการทั่วไป ตอนนี้โรงอาหารหอพักมีฉากกั้นละ เราดำเนินการตั้งแต่ต้นเดือนมกรานี้แล้วนะครับ จริงๆในครั้งที่แล้วโควิดระลอกที่แล้วเนี่ยหอพักดำเนินการได้ดี ก็คือมีการตรวจวัดอุณหภูมิ มีการเช็คอินเช็คเอาท์โรงอาหารสถานที่โน่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีแม้แต่น้ำยาในการจุ่มล้างรองเท้า ซึ่งอันนี้เป็นมาตรการที่ผมคิดว่ามากกว่าข้างนอกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็พยายามจะปิดสถานที่ที่มีความเป็นพื้นที่ปิด แล้วก็มีความแออัดนะครับ เช่นห้องชมรมห้องอะไรต่างๆเนี่ยก็ขออนุญาตปิดชั่วคราวก่อน และมีแนวโน้มว่าจะปรับให้เป็นสถานที่ในการเรียนออนไลน์ให้กับนิสิตบนมาตรการที่มีระยะห่าง พยายามจะอำนวยความสะดวกในการเรียนออนไลน์ให้กับนิสิตให้มากที่สุดนะครับ ต้องยอมรับว่า กิจกรรมต่างๆ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเนี่ย จากการเรียนออนไลน์มันจะลดลงจริงๆ แต่ผมว่าตอนนี้ในแพลตฟอร์มในพื้นฐานของอินเทอร์เน็ตของการเรียนออนไลน์ หรือว่าเรื่องออนไลน์ต่างๆเนี่ยเราเจอกันได้ แบบ virtual ก็อยากจะแนะนำนิสิตอย่างแรกเลยครับ อย่าอยู่คนเดียวเลย มีอะไรโทรคุยแชทคุยหรืออะไรกับเพื่อนก็น่าจะบรรเทาได้บ้างนะครับ ถ้านิสิตมีความรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่อะไรต่างๆ หน่วยส่งเสริมสุขภาวะหรือศูนย์สุขภาวะจามเก้าชั้นสามของสำนักบริหารกิจการนิสิตเนี่ยก็ยินดีให้คำปรึกษา เราก็ New Normal เหมือนกันครับ ตอนนี้เป็นการให้คำปรึกษาออนไลน์นะครับ เนื่องจากความปลอดภัยเรื่องโควิดมาก่อนนะครับ ถ้ามหาวิทยาลัยเปิดสถานที่ทำการ เราก็จะปรับให้มีจิตแพทย์ หรือว่าให้มีการบริการของเราเนี่ยออนไลน์ก็ยังคงอยู่นะครับ แต่ onsite หรือมาเจอหน้ากัน ก็จะค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นตามความจำเป็น โดยนโยบายหลักก็คือความปลอดภัยเรื่องโควิดมาเป็นลำดับต้นครับ จริงๆต้องบอกว่าการเรียนในเทอมนี้ เป็นออนไลน์ครับ ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่กันแล้วกัน ตอนนี้ในสังคมไทยผมว่าระบบเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับ พูดเลยว่าไม่ใช่เฉพาะพวกเราที่จำเป็นต้องปรับตัวแล้วก็จะต้องเหนื่อยมากขึ้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าในอนาคตเนี่ยรูปแบบนี้ก็คงจะต้องคงอยู่ต่อไปนะครับ เราจะปรับตัวกันยังไงช่วยเหลือกันปรับตัวกันยังไงระหว่างอาจารย์ลูกศิษย์ให้มันสามารถจะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้โดยการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ขอให้กำลังใจกับทุกคน ไม่เฉพาะนิสิตนะครับ ทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์และทุกคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ